ฝั่งนั้นเป็นยังไงมั่งเนาะฝั่งนั้นเนาะเห็นงงมๆซาวๆเลยสิพอชั่วโมงอะได้นั่น
อืม อ้าวทางนี้ก็ฝั่งนี้ก็โอเคแล้วเด้
เหรอ
เออ
จักแล้วเห็นงมซาวๆร่วมแล้วสิชั่วโมงหนึงแล้วโอ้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  โอ้ยได้กล่องมาใหม่ เจงงมซาวๆเนาะ ปาดเป็นยังไงเนาะโอเคแล้วยังโอเคแล้วยังเอ้ย เอา เอาไป
เอ้ย
เอาเอาทดลอง เอาข้าวหอมกับพวกข้าวหอมซอยกันเอา อืม เอา
เอามันก็หลุดเนี่ยนี่
เอา
คือมันไปจังสี่บ่
เอา
มันคืองัดบ่เข้า
โอ้ของใหม่ก็งมงมเศร้าๆยังสี่แล้วเนาะของใหม่เนาะ โอ้ย
เด้อ
เอา เอาลงไป มือมีการทดลอง กล่องใหม่พี่น้องครับ ปืด ปืดทดลองกล่องใหม่เอาไป ไปลองเบิ่งข้าวหอมไปแม่ไปซอยแม่ใหญ่เอาไปขากล่องไปซอยกันนี่เร็ว ไปไปไป เอา